ก็สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอที่ผมทำเกี่ยวกับขวดพลาสติกนะครับ เกี่ยวกับขวดพลาสติกที่ว่ามีพี่ๆหลาย ๆ ท่านสอบถามเข้ามาว่าขวดพลาสติกที่ว่าผมทำอ่ะคลิปอยู่ตรงไหน บางคนก็บอกว่าหาคลิปวิดีโอไม่เจอ บางคนก็บอกว่าอยากให้ผมทำคลิป ประเภทนี้อีก คือคลิปวิดีโอที่อยู่ในช่องนี้มันอาจจะมีการปนหรือว่าหลากหลายแนวทางการทำคลิปซะเป็นส่วนมากนะ คือที่ว่าผมทำอยู่ในเพจนี้ มันอาจจะมีทั้งผมบันเทิงถ่ายอะไรกันลง แล้วก็ผมไปถ่ายเกี่ยวกับพวกประดิษฐ์นู่นนี่นะเพราะว่ามีเป็นพี่ๆบางท่านก็อาจจะติดตามผมมาจากคลิปวิดีโอที่ผมทำการประดิษฐ์เกี่ยวกับพวกขวด บางคนก็อาจจะชื่นชอบผลงานที่ผมทำเกี่ยวกับการประดิษฐ์ อันนี้คือผมต้องขออภัยด้วยนะครับผมว่าสำหรับที่พี่ๆบอกว่ามันเลื่อนหาคลิปดูยากบางคนก็บอกว่าจะจะหาคลิปเกี่ยวกับที่ผมทำประดิษฐ์เกี่ยวกับขวดอะไรพวกนี้นะครับ คือมันหาไม่เจอ เพราะว่าช่องนี้คือมันมันปนคลิปค่อนข้างที่ว่าจะหลายอย่างเลย อันนี้คือผมต้องยอมรับก่อนนะครับว่า ผมทำคลิปมันหลายแนวมันเยอะเกินไป ผมก็เลยตัดสินใจที่จะทำการแยกออกเลยนะครับผมว่า เกี่ยวกับการประดิษฐ์เกี่ยวกับการประดิษฐ์ผมก็จะเอาไปทำอีกช่องหนึ่ง อันนี้คือในส่วนของทางเพจนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ทางนี้เลยนะครับ นี่จะขึ้นไว้ทางด้านบนนี้เลย คือผมจะเอาคลิปเกี่ยวกับการประดิษฐ์ทั้งหมดอะถ้าว่าที่ผมทำผมจะเอามาลงไว้ในช่อง Indie Idea นะครับอ่าชื่อ Indie เหมือนเดิมเลยจะได้จำกันง่ายๆนะครับ แต่ผมจะใส่ข้างหลังว่า Idea นะครับผม คลิปประดิษฐ์ทั้งหมดผมจะเอาไว้ในนี้นะครับสำหรับที่พี่ๆเคยสอบถามเข้ามาว่าไอคลิปที่ผมทำพวกกังหันลมอะไรพวกนี้นะมีคนสนใจกันเป็นจำนวนมากเลย มียอดการรับชมยอดการแชร์ค่อนข้างที่ว่าจะเยอะเลยเกี่ยวกับการที่ผมทำการประดิษฐ์ พี่ๆหลาย ๆ ท่านก็คือว่าติดตามผมเข้ามาในคลิปวิดีโอแบบนั้นก็เลยว่าทำไมผมถึงไม่ทำคลิปเกี่ยวกับการประดิษฐ์อะไรพวกนี้อีก หรือบางคนก็บอกว่าอยากจะเลื่อนไปหาดูตาม เป็นคลิปที่ว่ามันประดิษฐ์อ่ะอ่าคือผมไม่ได้ทำคลิปเดียว คนก็บอกว่าเลื่อนหาไปแล้วมันหาไม่เจอนะครับ ผมก็เลยต้องมีการส่งลิงก์คลิปให้คลิปให้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็เลยว่าอ่ะตัดสินใจเลย ผมจะทำการแยกช่องนะครับ แยกเอาไปไว้อีกช่องหนึ่งคือไม่ได้ว่าเอาคลิปช่องนี้นะครับผมไปไว้อีกช่องหนึ่งนะคือผมจะทำการแยกก็คือว่าถ้าเวลาผมทำคลิปเกี่ยวกับการประดิษฐ์ ผมจะลงไว้อีกช่องหนึ่งนะครับ ผมก็ฝากกดติดตามอีกหนึ่งช่องทางด้วยนะครับผมอันนี้ก็เป็นช่องเกี่ยวกับการประดิษฐ์อย่างเดียวเลย ผมจะลงเกี่ยวกับการประดิษฐ์เลย คือผมตัดสินใจแล้วที่ผมจะแยกนะครับ อันนี้คือในส่วนของเพจนะ ผมจะเอามาไว้ที่ช่อง Indie Idea นะผมแต่ว่าในส่วนของทาง YouTube นะครับผมในส่วนของทาง YouTube คือผมทำคลิปเกี่ยวกับการประดิษฐ์ แยกไว้หมดเลยนะครับผมทาง YouTube ผมก็มีในส่วนของช่องนี้นะครับใน YouTube ก็คือชื่อเดียวกัน แล้วก็ในส่วนของช่องขวดใน YouTube ก็คือจะ ชื่อช่องว่าไอเดียขวดพลาสติกนะครับผมไอเดียขวดพลาสติกนะครับ ทาง YouTube คือผมจะแยกไว้ทำแยกไว้ตั้งแต่แรกแล้ว ผมทำแยกช่องไว้หมดเลยก็คือ ในส่วนของช่องไอเดียขวดพลาสติกนะครับ มันจะมีแต่ขวดอย่างเดียวมีแต่ประดิษฐ์ตั้งแต่เริ่มเริ่มต้นยันยันจนถึงปัจจุบันเลยนะครับ ผมจะไม่ได้มีการปนคลิป ถ้าสำหรับพี่ๆท่านไหนที่อยากจะเข้าไปดูชื่นชมผลงาน ผมก็ฝากเข้าไปดูอีกช่องหนึ่งได้นะครับผม อินดี้ไอเดียนะครับผม สวัสดีครับ